สวัสดีครับสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ตอนไหนนะครับก็อาจจะเป็นสิ่งที่ divine นะครับหรือพลังงานที่คุณอาจจะต้องรู้ก็ได้นะครับณตอนนั้นวันนี้นะครับคุณได้ relaxation นะครับมี Seven of Swords มี Nine of Wands นะครับมี flexibility มี teacher มี time to let go นะครับแล้วก็มี bring a gentle touch ขึ้นมาเนี่ยสำหรับ message หลักๆเนี่ยนะครับดูหลายๆคนก็ค่อนข้างที่จะหนักจะหน่วงนะครับในในในช่วงนี้เนาะในในสิ่งต่างๆที่ได้เจอมานะครับบางคนก็ อาจจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์ที่ที่ยากลำบากที่ต้องตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อดีว่าจะไปยังไงต่อดีนะครับบางคนในเรื่องของการใช้ชีวิตแบบภาพรวมเลยบางคนในเรื่องของในเรื่องของการทำงานนะครับแต่ผมมองว่า relaxation ขึ้นมาเนี่ยกับ teacher ขึ้นมาคือเหมือนสิ่งนี้ที่คุณเจออยู่ครับเพื่อที่จะทำให้คุณได้ ได้กลับมาปรับสมดุลนะครับของชีวิตของคุณดูดูเขาเรียกว่าใช้ชีวิตนะครับ part ใช้ชีวิตก็คือ part ของการใช้ชีวิต part การทำงานก็คือการทำงานนะครับเหมือนเหมือนอยากให้คุณแบบจัดสรรเวลานะครับในเรื่องของการใช้ชีวิตของคุณการพักผ่อนนะครับอะไรต่างๆตรงนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็น energy หนึ่งคือการดูแลนะครับ ดูแลใส่ใจนะครับในเรื่องของ สภาวะอารมณ์สภาวะความคิดของคุณหรือร่างกายของคุณ Nine of Wands ขึ้นมานะครับ Nine of Wands เนี่ยค่อนข้างที่จะสะบักสะบอมนิดหนึ่งนะครับแต่คุณก็ผ่านไปได้อยู่แล้วนะครับในในในเรื่องราวต่างๆตรงนี้ขอแค่คุณกล้านะครับก้าวออกไปนะครับกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ ตัวเองดู Seven of Wands อ่า Seven of Swords มาเนี่ยนะครับหลายๆคนก็ ต้องต้องตัดสินใจต้องคิดหรือหรือต้องต้อง action อะไรบางอย่างนะครับที่ใช้ไอเดียที่ใช้ความคิดที่ใช้กลยุทธ์นะครับหรือที่ใช้เขาเรียกว่า ใช้พละกำลังมากๆนะครับใช้สมองมากๆหรืออาจจะคิดงานคิดโปรเจกต์อะไรต่างๆตรงนี้ก็ได้นั่นแสดงว่า relax มาเนี่ย คุณจะไม่สามารถคิดออกได้นะครับถ้าคุณแบบตึงเครียดหรือหรือวิตกกังวลมากจนเกินไปนะครับ การพักผ่อนนะครับความสนุกสนานนะครับการดูแลตัวเองพาตัวเองไปอยู่ในสถานที่ที่รู้สึกว่าบรรยากาศมันถ่ายเทนะครับหรือสถานที่ที่ที่คุณรู้สึกว่าคุณได้ มีเขาเรียกว่า มีมีความโล่งโปร่งเบาสบายนะครับของอารมณ์ของความคิดนะครับสิ่งต่างๆนะครับหรือ หรือการเลือกการตัดสินใจหรือสิ่งที่คุณต้องต้องตัดสินใจเนี่ยนะครับคุณจะได้รับคำตอบขึ้นมาเอง time to let go หลายๆคนก็อาจจะเป็นเวลาของของต้องต้องทำตามนะครับทำตามหัวใจของตัวเองทำตามสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำนะครับหรือต้องไป action นะครับใน ในเส้นทางของตัวเองก็ได้นะครับหลายๆหลายๆคนที่มาเจอก็อาจจะต้องแบบ ถึงเวลานะครับต้องปล่อยนะครับถึงเวลาต้องไปนะครับถึงเวลาต้องต้องต้องใช้หัวใจนำทางใช้ความรู้สึกของตัวเองนำทางก็ได้นะครับสิ่งนี้ที่คุณเจอนะครับไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรก็ตามนะครับมันอาจจะเป็นสิ่งที่ ให้คุณได้เติบโตต่อไปเป็นสิ่งที่เอ่อเป็นประสบการณ์นะครับเรียนรู้ต่อไปมากกว่าผมเชื่อในเรื่องของ ความคิดของเรามากๆนะครับชีวิตของเราเวลาที่เจอปัญหาเวลาที่เจออุปสรรคหรือเวลาที่เจอขวากหนามมาขวางกั้นทางเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเรามีมุมมองยังไงกับอุปสรรคตรงนั้นกับบททดสอบตรงนั้นนะครับบางคนก็มองเป็นเรื่องเป็นโอกาสที่ดีบางคนก็เชื่อว่านี่คือสิ่งที่จะทำให้คุณเติบโตขึ้นในอนาคตนี่จะทำให้คุณกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีมากๆของจิตวิญญาณของคุณหรือตัวตนของคุณนะครับดังนั้นผมรู้สึกว่าตรงนี้นะครับ ถ้าถ้าหลายคนเจอ เจอความยากลำบากนะครับก็คือต้องต้องผ่อนคลายนะครับต้องยืดหยุ่นต้องเบาสบายบ้างๆ ต้องต้องเบาสบายบ้างนะครับ flexibility นะครับมากับ relaxation เนี่ยคือบางครั้งอะครับแผนที่เราวางไว้หรือเป้าหมายที่เราวางไว้เนี่ยมันย่อมผิดแผนเสมอนะครับมันย่อมไม่ได้เป็นไปตามแผนเสมอดังนั้น คุณต้องต้องยืดหยุ่นนะครับให้กับตัวคุณเอง ไม่ไม่ตึงเครียดจนเกินไปนะครับกับเป้าหมายชีวิตคุณมีเป้าหมายชีวิตได้นะครับแต่คุณต้องต้องตระหนักรู้ให้ได้ว่าเป้าหมายของคุณนั้นน่ะหรือเส้นทางที่จะพาไปถึงเป้าหมายตรงนั้นน่ะมันมีหลายเส้นทางมากๆและบางครั้งมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเสมอไปมันย่อมมีอะไรบางอย่างมามามาแบบ ทำให้เราต้องต้องเจอเหตุการณ์ที่แบบมันหนักๆนะครับดังนั้นความยืดหยุ่นนะครับในในความคิดคุณในชีวิตของคุณเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับดูแลตัวเองนะครับยืดหยุ่นให้ได้ในสถานการณ์ต่างๆนะครับแล้วแล้วคุณจะ ก้าวข้ามผ่านไปได้แล้วคุณจะเอ่อเบาสบายมากขึ้นในพลังงานของตัวคุณนะครับประมาณนี้เลย